สวัสดีครับผมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่อง BankbankDay วันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปอัปเดตนะผมประจำวันที่ 5 มิถุนายนนะครับว่ามีอะไรอัพมาบ้างนะก็ไม่มากไม่น้อยครับรอบนี้ก็อย่าไปดูอย่างแรกกันเลยมาที่ Story Reverse นะครับผมที่มีการอัพเข้ามานะผมเป็น Chapter 24 กับ 25 24 กับ 25 นะ ทั้งสองอันเลย 24 25 แล้วก็มีการปรับพลังที่แนะนำในระดับทั่วไปนะให้มันแบบว่า นิดนึงอ่ะอาจจะมีปรับลดบ้างอะไรเงี้ยนิดนึงแล้วก็มีการแก้ไขบางเงื่อนไขในการผ่านด่านนั้นๆนะครับแบบว่า เวลาวิเท่านี้อาจจะเปลี่ยนเป็นโดนเท่านี้แทนหรืออะไรประมาณนี้ครับอาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะผม แล้วก็อย่างต่อมานะครับผมการลุกลานแสงสว่าง ปั๊บดีมอสไม่ใช่ดีมอส <laughs> ยกมุนเรียกดีมอสจนติดตามแล้วยกมุนระดับยากนะครับผมสตาร์ทที่ 1,750,000 ถึง 1,850,000 พร้อมกับลูกไฟอีก2ลูกเลยครับผม ก็เราก็ได้แต่นั่งมองกันไปนะฮะ <laughs> นั่งมองกันไปผมไม่รู้ผมเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวยังไม่กดดีกว่าก็ไม่น่าจะใกล้เคียงเลยอ่ะคิดว่านะ อาจจะดูตรงนี้ก็ได้เนาะ ของผมมันอยู่ที่ 1,800,000 ถ้าทีมจินอู ไม่อันนี้เฉพาะตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะตัวที่มันดีที่สุด3ตัวเนี้ย ก็รวมๆน่าจะยังไม่ถึงของผมอะน่าจะได้แค่ ไปลุ้นรอบ 6,000 นะครับประมาณนะ 3,000 3,000 ให้หลังอะ <laughs> อาจจะต้องไปลุ้นอย่างนั้นแทนนะ โอเคแล้วก็มีตรงนี้นะแล้วก็มีปรับเปลี่ยนทั้ง2ที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของโวคานของบาลันของ ยกดีมอสนะชื่อแม่งเยอะเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วปรับให้ง่ายขึ้นนะครับผม ปรับแล้ว ที่ดีมอสเนี่ยครับปรับแล้วนะผมให้มันง่ายขึ้นแล้วไม่ แต่ก็ไม่ถึงกับง่ายเวอร์นะแต่คือแบบว่าให้มันแบบโอเคขึ้นอ่ะให้มันง่ายแบบว่า ปรับค่าพลังหรือป้องกันของบอสเนี่ยลดลงมานิดนึงประมาณนั้นนะครับให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะไม่ได้แบบว่าโหด โหดแบบโอ้เราต้องแบบเกิน 1,200,000 ขึ้นไปอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ มีส่วนของรู้สึกกับเรื่องธาตุป่ะที่เขามีเข้ามา ที่นี่ไหมอย่างเงี้ยครับแพ้5ธาตุอะไรพวกเนี้ย นี่แพ้3ธาตุเลย ที่ระดับยาก2ธาตุก็จะมีปรับส่วนนี้นะผมแล้วก็รวมๆภาพรวมๆครับก็คือปรับให้มันง่ายขึ้นมานิดนึงนะง่ายขึ้นมานิดนึงเพื่อที่เราจะเพราะว่าตอนนี้มันมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาเป็นของตัวยอกมุนใช่ไหมก็เหมือนแบบว่าโอเคให้ทุกคนจะได้เริ่มเข้ามา challenge ในส่วนนี้ด้วยประมาณนั้นจะได้ไม่ต้องติดแงกอยู่กับตรงนั้นนานเกินไปนะที่ผมต่อมาเป็นเพิ่มบอสใหม่เนี่ย mission log นะครับผม นี่ mission log อันไหนวะอันนี้ <laughs> นี่ มันชื่ออะไรอ่ะ หัวหน้าเผ่าฮีโกส ซึ่งแพ้ธาตุลมนะผมก็เอามาอวยตัวใหม่ด้วยตัวใหม่ก็เอามาลองชกมันเนี่ย <laughs> วันนั้น มีปรับตรงส่วนนี้เข้ามานะผมแล้วก็ใบ craft เนี่ย ใบ craft ที่มันจะเป็นใบ craft เขาเรียกว่า craft artifact ครับเลเวล100เนี่ยมันจะเริ่ม drop จากชั้น21ละ นี่เริ่ม drop ตั้งแต่ชั้นที่21เลย ปั๊บไปไหนนี่นะ เริ่ม drop ที่ชั้น 21 นะครับผม ตั้งแต่ 21 เป็นต้นไปเลยมี drop แล้ว อันนี้มันยังไม่มีนะ มีไหมไม่มีนะ แต่อันนี้ drop แท่งไอแท่งเอาไว้ craft อันนี้ก็โอเคอยู่แต่ชั้น 21 เนี่ยถึงจะได้ใบ craft ที่เลเวล 100นะครับผมเริ่มต้นชั้นที่ 21 เลย ต่อมานะผมขยายขั้นมานี้ อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่รอมานานมาก รอมานานจิมจิมอย่าพูดตรงนี้ก่อนด้านมณีเราก็ต้องมาลงที่นี่ครับสมรภูมิแห่งความไอ้นี่ครับแห่งความอะไรสักอย่างแหละความโกลาหลมา <laughs> แห่งความโกลาหลตอนนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยก็ ปรับขยายแล้วนะผมของเดิมจะสุดที่ 15 ใช่ไหมตอนนี้เพิ่มมาถึงเลเวล ไม่ใช่เลเวลเพิ่มมาถึงชั้นที่ 20 นะผม พลังที่ต้องการคือ 909,000 นะ ก็ที่เนี่ยจะเริ่ม drop ของสำคัญอย่างหนึ่งชั้นนี้ยังไม่ drop นะชั้นที่ 15 แต่จะมาเริ่ม drop ชั้นที่ 16 คือไอเนี่ยครับ ที่เราจะเอาไว้เลื่อนขั้นมณีของเรา อันนี้มันจะสุดที่ 4 ใช่ไหมแล้วชั้นที่ 20 มันจะได้มีโอกาสได้นี่ไหมก็ไม่มีเว้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมกันนะ <laughs> ต้องมาลุ้นกันอีกแล้วเหรอเอาเป็นว่าโอเคนะครับตั้งแต่ชั้นที่ 16 ขึ้นมานะครับมันจะ drop ไอเศษอันนั้นมา ที่ผมบอกแล้วเอามาใช้ในส่วนไหนเอามาใช้ในส่วนนี้ครับ นี่เลยอัญมณี คือมณีตอนนี้มันจะมี 1 กับ2นะใช่ไหมการที่เราจะได้หน้าที่ 2 มาเนี่ยครับ คือเราต้องใส่ มณีสี่เหลี่ยม ให้ครบทุกช่องก่อน พอครบทุกช่องปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิดอันนี้มาให้ แต่อันนี้ใส่ได้สีละ4เม็ดนะ1 2 3 4นะ4เม็ด โอเคมาดูตรงส่วนนี้ก่อนคราวนี้เนี่ยเราก็ช่วงนี้บางคนอาจจะเริ่มมีแบบไอ้หกเหลี่ยมเนี่ยมาแล้วใช่ไหม แล้วก็มาที่ส่วนนี้เลยครับปั๊บ เราก็จะมีตรงส่วนนี้เลื่อนชั้น ปั๊บ เลื่อนชั้นอย่างเดียวนะไม่มี drop โคตรโหดเลย คราวนี้เนี่ยการเลื่อนชั้นเนี่ยใช้อะไรบ้างนะผมก็มันก็จะมีเป็นเกรดของมันตอนนี้คือเหมือนมีเรื่องเกรดเนี่ยเข้ามาแล้วคือหลายคนอาจจะยังไม่รู้ตอนนี้เพิ่มเกรดเข้ามาให้แล้วก็น่าจะ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะผมเพราะว่ามณีหกเหลี่ยมที่เราได้มาเนี่ยที่มันไม่ซ้อนทับกันเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่รู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไรใช่ไหมครับมันก็จะมีแบ่งเป็นเกรดมาอย่างเงี้ยสมมุติ A เนี่ยคือ stack ตันครับ โจมตีอันนี้น่าจะ350แต่อันนี้ก็อยู่ C ก็น่าจะ300หรือ200อะไรอย่างเงี้ย200ปลายๆอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีแบ่งเป็นอย่างนี้อันเนี้ยดูแล้วจะได้เข้าใจง่ายนะผมจะได้เลือกใช้กันได้ถูกนะ มีแบบนี้สมมุติผมมี A ผมเลือก A เดี๋ยวก็ต้องเลื่อนชั้นใช่ไหม เป็นอันนี้ ใช้ A ใช่ไหม A ปั๊บเนี่ยคือต้อง เขาเรียกว่าไงต้องมีเป็นเกรดนั้นๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ผมไม่มีเกรด A เลยอย่างเงี้ยก็จะไม่ขึ้นนะแต่ผมมีอันนี้เป็นเกรด A อันนึงครับก็ใช้ปั๊บ แล้วก็เนี่ยครับเศษเสี้ยวเปลวเพลิงอันนี้จะ drop ได้จากนี่ครับ มันจะมีแบ่งเป็นสีครับ ซึ่งถ้าอยากทำสีแดงก็ต้องรอวันพรุ่งนี้ อันนี้เป็นมณีสีแดง ซึ่งของวันนี้ก็จะเป็นสีฟ้ากับสีเขียว นี่ครับ มันก็จะมีให้ drop นี่เป็นสีฟ้าใช่ไหมแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นสีเขียว นี่สีเขียว ก็เก็บให้ครบ 20 ชิ้นครับ 20 ชิ้นปุ๊บ แล้วก็อัญมณีสีเดียวกัน แค่สีเดียวกันก็พอครับ จะขั้นไหนก็ได้ เอาแบบกะโหลกกะลาปลากระป๋องอะไรเงี้ย ดีใส่ไปเลยปาบนี้ก็ได้ครับเสร็จแล้วก็เลื่อนชั้นได้เลย แต่คราวนี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะเลื่อนแล้วเป็นเลื่อนเป็น A เลยนะ คิดว่าเลื่อนเป็น A ได้เลย แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเราแบบมีเศษD เงี้ยเยอะๆเยอะๆเลย ก็คราฟออกมาแล้ว เขาก็ใจดีครับ มีระบบนี้ให้ <laughs> ส่วนตัวผมรู้สึกว่า ไม่ มันไม่ได้ใจดีอย่างที่คิดหรอก นี่ครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ ก็คือใส่สมมุติผมมีสีแดงใช่ไหมสีแดงระดับ D เงี้ยใส่ไปปั๊บ แล้วก็ใช้เพชรชมพูเลยครับ ขัดเกลาเลย มันก็จะสุ่มมาให้ปั๊บได้เป็นอะไร อันนี้มันก็น่าจะเลือกได้เนาะ อัญมณีขั้น 6 ประเภทเดียวกันใน tier B หรือต่ำกว่าสามารถเลือกอัญมณีขั้น 6 ใน tier A เป็นเป้าหมายในการขัดเกลาได้ ประมาณนี้ก็คือได้มาปุ๊บก็มาสุ่มนั่นแหละครับ มีอัตราไหม 5% โอ้โห ที่เหลือนี่คือ B C D นี่แล้วแต่ดวงเลย <laughs> ง่ายๆเล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับเอาจริงๆอ่ะมาสุ่มนี้มันเปลืองอ่ะโอ้โห 1,000 เพชรชมพูเลยแพงมาก คือแบบขนาดไอ้พวกนี้ก็แบบ จะมารีทียังรู้สึกเสียดายเลยอ่ะนี่รีไป4ครั้งแล้วนะแบบ 4,000 เพชรครับที่หายไปอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคอ่ะผมว่ารอค่อยๆเก็บแล้วก็ สุ่มค้าไปเรื่อยๆครับ ได้มาแล้วเราค่อยเอามาเลื่อนขั้นอะไรแบบมันน่าจะดูโอเคกว่านะกับการที่จะมาเปลี่ยนเอาแบบใช้เพชรชมพูมารีมันอย่างเงี้ย ต่อมานะผมเพิ่ม hunter ใหม่เรนาร์ด อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนี่เลยนี่เรนาร์ดรีแมนนะผมเป็นนักเวทนะก็คือเป็นตัว damage นั่นแหละ damage แต่เป็นสายเวท นะก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่ น่าจะแรงตามพลังป้องกันป่ะ ใช่ไหมตามพลังป้องกันนะ แล้วก็ตัวดำนะผมตอนนี้ซอรินเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วก็มี pick up ซอรินด้วย2ทางเลือก <laughs> เจ้าอยากเลือกอันไหนจะไปแข่งแย่งกับอีก4อีก3ดีนะจะไปแข่งแย่งกับอีก3หรือจะมาซอรินโดดๆไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ตัดสินใจเลยนะว่าใครขาดอะไรนะแต่ก็แนะนำว่าตัวดำไปดีกว่าครับแล้วก็อันนี้ก็ตัวลุ้งไปอะไรเงี้ยแยกกันไปครับ ต่อมานะผมในส่วนของกิจกรรมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูส่วนของเช็คชื่อก่อน เข้ามาก็น่าจะเจอกันแล้วนะครับผมนี่เป็นของขวัญเช็คชื่อเริ่มต้นครั้งใหม่นะครับผม นี่มีตั๋วสุ่มอาวุธที่น่าสนใจ แล้วก็มีนี่เงา 30นี่ 15 มีอาวุธนี่ 30หูได้ 5 เม็ดเลย เอาไปสุ่มหุ้ยนี่อะไรอะ random เหรอ อัตราข้อมูลสุ่มอีกแล้ว อ๋อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอาวุธจากอีเวนต์ต่างๆนะ อ๋อให้เราสุ่ม ว่าทำไมไม่ให้เลือกเลยอะ ให้สุ่ม <laughs> ให้สุ่มซะงั้นอ๋อนี่มีกรอบอันนี้ด้วยนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรไอคอนรูปโปรไฟล์เราอะ แล้วก็อันนี้มี 2 อัน 50 ก็ดูทั่วๆไปครับ ไม่มากไม่น้อยก็โอเคอยู่ นะ เดี๋ยวมาสู่ส่วนของกิจกรรมกันว่ามีอะไรบ้าง1 ปีที่ร่วมเดินทาง อันนี้แจกเลยนะครับผม skin เนี้ย คิดว่าน่าจะดู เนี่ยครับ มันเหมือนให้อ่านแล้วก็ไอ้นี่หรือเปล่า แล้วก็ได้ไปเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ ยังไม่ได้กดนะ ผมกะว่าจะมานั่งอ่านซะหน่อยว่า1 ปีเนี่ยผมต้องมาเผชิญกับอะไรบ้าง <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยดี ก็คิดว่านะครับ ลองกดดูแล้วกันนะ ก็น่าจะได้ skin อันนี้มาเลย skin ของอลิเซียนะผมเป็นแบบไหนมีให้ดูไหมอลิเซียผมอยู่ไหนเนี่ยนี่อลิเซีย มีไหมมีให้ดูไหมนี่ เฮ้ย น่ารักฟรุ้งฟริ้ง ก็โอเคโอ้โห โอ้ยซูมนิดนึงดิโอ้เน้น <laughs> โอเค กลับเข้าเรื่องเรามีอันนี้ครับ ที่เขาเรียกว่าแจกฟรีนะ แล้วก็มีอันนี้1 ปี อันนี้ยังอยู่นะครับผม ก็เหลืออีก6 วันนะ ก็อย่าลืมทำทุกวันนะผม เพราะว่ามันจะได้ skin จินอูนี้ด้วย นี้ย้ำๆกันหน่อย เดี๋ยวลืมกันนะ โอเค ส่วนต่อมา ถึงเวลาโอกาสเปล่งประกาย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ล้างกระดานเล่นกันเหมือนเดิม คือ <laughs> แรกๆก็โอเคนะ ถ้าได้กล่องกลางเลยมันก็ดีใจนะ แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ล้าง เอาให้เกลี้ยง <laughs> อารมณ์มานั้นนะ <laughs> แล้วมันจะออกอันนี้ง่ายมากเลย ไม่รู้เป็นไร โรคจิตหน่อยๆแล้วก็มีลูกเต๋านะผมรอบนี้ของเรนาร์ดนะ มาเป็นลูกเต๋าก็ อยู่ที่มุมครับ เศษอาวุธ คือพอมันเป็นลูกเต๋าผมว่ามันได้เศษยากครับ มันสู้แบบไอ้ gasha ไม่ได้อะไอ้ตู้กาชาปองอะครับ ผมว่าอันนั้นมันดูโอเคกว่าไง อันนี้มันได้แบบเนี่ยอยู่ตามมุมอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยแบบโอกาสได้เศษให้มันแบบเร็วๆอะไรเงี้ย ค่อนข้างยากนิดนึงอะน่าจะสุดๆก็อยู่ที่ประมาณ2 ดาว 3 ดาวอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ได้สุ่มเยอะมากมายนะ ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับ แล้วก็มีนี่ mission รายวันเริ่มต้นใหม่นะผม รางวัลก็3 ล้านนะผม ถ้าทำ quest ครบนะ ก็เหมือนกันเหมือนเดิมครับ แนะนำให้ทำทุกวันนะ แล้วก็มีทัวร์นาเมนต์เรนาร์ดอันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์นะผม ปรับแก้ artifact ของเมย์ อันนี้สำหรับใครที่ตีบวกมาแล้วมันเน่าแบบสุดๆนะผมสามารถมารีตีบวกกันได้ที่นี่เลยนะ login 1วันได้1ใบด้วย หุยมันให้เป็นวันต่อวันเลยอะ รายวัน1ครั้ง จริงด้วยวันละใบวันละใบเลยอะ13 วันมันดูเพ้อฝันไหมวะ <laughs> จริงไหมเนี่ยไม่ใช่แบบ login แล้วจบเลยนะมันบอกรายวัน1ครั้งอะเนี่ย reset mission รายวันก็น่าจะวันละใบเลยป่ะ วิถ้าได้นี่ดีมากเลยเนี่ย รีกันเพลินๆมาเลยแต่หินพอเปล่าไม่รู้นะอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็มี skin ของเลนาร์ดนะครับผม ก็ดูเรียบๆไม่ได้มีอะไรพิเศษอะจากเท่าที่ดูแล้วนะก็ เอาแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนอะ Hot Time ไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็มีอันนี้เป็น World Drop อันนี้ก็ได้จดหมายอะไรนั่นแหะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องอะไรเท่าไหร่ ต่อมาแล้วผมเป็นการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงนะผมตัวที่ไฮไลท์ที่สุดเลยเนี่ยในการปรับปรุงรอบนี้ก็คืออ๋อมีระบบนี้เข้ามาด้วยผมลืมเลย ทุกคนเข้ามาตรงนี้ครับ เข้าไปที่หน้า content ปั๊บพอที่หน้า content ใช่ไหมดูสังเกตซ้ายบนครับ มันจะมีตรงนี้ ปั๊บรายชื่อปฏิบัติการพิเศษมอบ buff พิเศษในระยะเวลาที่กำหนดให้กับ hunter ด้านล่างนี้นะผมทั้งหมด5ตัวนี้ ก็คือจะได้ buff ตามนี้ครับ เพิ่มพลังโจมตี 5% ป้องกัน 5% พลังชีวิต 5% ของ hunter ใน content ที่กำหนดก็คือข้างล่างนี้เลย ได้ตั้งแต่ story นะผมห้องบันทึกสมรภูมิทดสอบนะผม gate ก็ได้ mission log instance สมรภูมิความโกลาหล การลุกลาน gate จำลองดันกิจกรรมก็คือยกเว้น3อันนะครับที่เป็น challenge เวลา challenge ที่ทำเวลากันนะครับอันนั้นใช้ไม่ได้แล้วก็มีบอสกิลใช้ไม่ได้แล้วก็มังกรรายสัปดาห์ใช้ไม่ได้แต่ที่เหลือได้หมดเลยครับ และช่วงนี้มีระดับยากของไอ้ยอกมูลด้วยผมว่าทุกคนก็น่าจะรีบปั่นกันน่าดูเลยนะระยะเวลา20 27 วันนะครับ อยู่ยาวๆเลย buff 5ตัวนะก็น่าจะเป็นอัปเดตหน้าแล้วก็น่าจะเปลี่ยนรอบปะ คิดว่าแบบนั้นนะรอบนี้ก็จะเป็นเน้น5ตัวนี้เลย ตรงส่วนนี้นิดนึงนิดนึงลืม แล้วก็เดี๋ยวมาดูส่วนนี้ก่อน ที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีส่วนของชาน้ำอันนี้ปรับส่วนของนี่เลยครับที่3ดาว คือ3ดาวเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าไงการจบ combo ของเราครับคือมาปุ๊บเนี่ยเราจะเปิดด้วย skill 1ใช่ไหมแล้วก็คอยแคกไป6ครั้งฟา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 พอเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะจบด้วย skill 1ซึ่ง skill 1ที่เราจบเนี่ยมันพอเก็บ stack ครบอะมันจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้สามารถกดได้อีกครั้งหนึ่งอะ มันก็จะทำให้ตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็นแกร่งสวรรค์ ส่งสวรรค์โจมตี ปริมาณ damage เพิ่มขึ้นนะผมของเดิมเนี่ยแค่ 60% ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 170% เลยครับ แรงเวอร์ แรงแบบแรงอะแรงเลยมีตรงส่วนนี้นะพี่ปักเข้ามาแล้วดูแบบเอ้ยค่อนข้างสำคัญแล้วก็เนื่องจากการมาของเลนาร์ดนะผมฮันเซมี นี่เลยฮันเซมีที่ 5 ดาวนะครับผมก็มีการเพิ่มเขาเรียกว่าไงเพิ่มตรงนี้ครับ คือของเดิมจะเป็นแค่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 10% อันนี้ ค่อนข้างดีเลยค่อนข้างดีเลย Leaf of Light นี่อะไร ultimate ป่ะ เวลา ulti นะ ulti เราก็จะได้ส่วนของพลังป้องกันเพิ่มเข้ามาก็คิดว่าน่าจะเอามา buff เลนาร์ดด้วยเพราะว่าเลนาร์ดมันก็ธาตุลมใช่ไหมเราก็ยังใช้ฮันเซมีอยู่เพื่อที่จะมา buff ตรงส่วนนี้ด้วยนะ แล้วก็มีของจินอูครับเดี๋ยวก่อนไปของจินอูตอนนี้นี่ก็มีการปรับเข้ามาเรียบร้อยแล้วสำหรับทีมธาตุมืดนะครับผมก็ เรียกว่าไงดีไม่ได้มีปรับอะไรที่มันแบบหวือหวามากแต่คือปรับ damage โดยรวม พวก damage เหลืองพวกนี้ครับเนี่ย damage โดยรวมเลยครับให้มันแรงขึ้น แรงขึ้นจากแต่ก่อนนะพวกเนี้ย แต่ buff เบิบอะไรพวกนั้นก็ยังเหมือนเดิม ค่อนข้างเหมือนเดิมจะมีแค่ของรู้สึกเป็นของฮาร์เปอร์ไหม ของฮาร์เปอร์ที่มีปรับส่วนของที่มัน stack ไอเนี่ยครับ stack skill 2อันเนี้ย ของเดิมมันจะสุดประมาณ13ป่ะ13หรือเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็อันนี้ สูงสุด32ไปเลย ทุบกันรัวๆไปเลยครับทุบคือน่าจะ16เนาะ มันก็พอมันทุบเสร็จเนี่ยมันจะมี stack ขึ้นนะครับ stack เนี่ยแล้วก็พอเราเปลี่ยนไปตัว damage ทำ damage เสร็จปั๊บเปลี่ยนตัวมาที่ฮาร์เปอร์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทุบต่อครับ stack เพิ่มไปเนี่ยเป็น32คูณ2เข้าไปเลยครับ แรงมากอันนี้ถือว่าโอเคนะน่าจะปรับมาทำให้ทีมธาตุมืดมันดูแบบ โหดขึ้นอ่ะต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าทุกตัวเนี่ยปรับเรื่อง damage ให้มันแรงขึ้นดูดีอย่างเงี้ย 4,300 mini ultimate เลยอันเนี้ยวิ่งวิ่งหน้าไถอันเนี้ยครับปรับให้มันแรงขึ้นครับ 6,800อย่างเงี้ยเวอร์กันไปเลยพี่เสือนี่ก็ปรับแล้วปรับอีกนะตอนนี้ก็ปรับให้มันแรงขึ้นเหมือนกันนะก็ยังไงก็ลองดูกันแล้วกันเพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้ test ตรงส่วนนี้นะ ต่อมาเป็นส่วนของจินอูนะผมจินอูปรับแค่ส่วนของอาวุธครับ2ชิ้น ที่เขาได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับคือชิ้นแรกเนี่ยปืนสกาดีปืนสกาดีนี้ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นปืนที่มาได้แค่อาทิตย์เดียวมั้งครับไม่น่าจะถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำแล้วคนก็ไม่ใช้มันอีกเลย แบบ หายยาวไปเลยครับคือคนไปใช้หนังสือน้ำดีกว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเขาปรับให้มันแบบ เฮ้ยโอเคขึ้นอ่ะมาดูที่3ดาวครับ ที่3ดาวนี่เลย นี่ครับซ้อนทับสูงสุด 6% อันนี้อย่างแรกก่อนนะคือเอ้ยเดี๋ยวมันต้องที่1ดาวก่อนปะ ที่1ดาวดีนะที่1 1ดาว นี่ครับเมื่อโจมตีเข้าเป้าในขอบเขตเนี่ยสร้าง damage 500% ของเดิมมันนิดเดียวมั้ง 50% มั้ยหรือเท่าไหร่เนี่ยมันจึงเดียวมากครับอันนี้เพิ่มเข้าไปเลยครับ 500% เลยเอาให้มันแรงไปเลยครับแล้วก็ที่3ดาวเนี่ย stack ตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็น 6% เลยครับซ้อนทับสูงสุด2ก็คือเรา stack ได้ตรงนี้ได้เขาเรียกว่าไงมันแรงขึ้นกว่าของเดิมของเดิมมันจะทีละ3ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะทีละ3ทีละ3ทีละ3 4ครั้งครับ อันนี้เพิ่มมาเป็นทีละ 6% ไปเลย2ครั้งจบไปเลยให้มันแรงแรงได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ที่5ดาว นี่เลย อัปเกรด skill ไล่ล่าปิดท้ายผมสร้าง damage 5,000% ให้มันแบบแรงไปเลยอ่ะ <laughs> ก่อนอันนี้เท่าไหร่มันจะไม่ได้แล้วแต่ปรับไปเป็น 5,000% นะผมตรงนี้ผมก็ไม่ได้จดไว้ด้วย แล้วก็มีส่วนของมีดจริงแท้นี่ครับ จริงแท้เคี้ยวพิษคาซาก้านะตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับมีปรับแค่ debuff ให้มันแรงขึ้นอ่ะ ที่3ดาวครับ ตรงเนี้ย ที่3ดาวนะก็ให้ debuff พิษตรงเนี้ยสร้าง damage 250% ของเดิมมัน 200% นะครับ ให้มันเป็น 250% ไปเลยทุกๆ3วินาทีนะแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยจากของเดิม70ตอนนี้ก็ปริมาณฟื้นฟูของชีวิตเนี่ยลดลงไปเลย 80% คือทำแค่ปรับแค่ debuff นี้ให้มันมากขึ้นอ่ะนิดนึงอ่ะไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่ ต่อมาก็เป็นการใช้งาน Artifact นะผมส่วนนี้ก็ขอข้ามไปแล้วกันนะมันเป็นยิบยิบย่อยๆครับเพื่อความสะดวกสบายในการติดตั้งการตั้งเซตค่า preset นู่นนี่นั่นของ Artifact ครับ แล้วก็มีอีกอันนึงเป็น Boss Guild Boss Guild ตอนนี้เนี่ย เปลี่ยนมาเป็น ตอนนี้ Boss Guild ก็เปลี่ยนมาเป็นราชินีมดแล้วนะครับผม ก็ bye bye ไอ้ฟาดหน้าน่ารำคาญมากตอนนี้เป็นมดแล้วมดเข้าโอเคหน่อยฝากให้แอดเมย์เล่นได้ <laughs> แล้วก็มีเพิ่มรางวัลเกรดนะผม ตอนนี้เนี่ยเกรดต้องเรียกว่า เพิ่มของรางวัลให้มันโอเคขึ้นนะครับคือของเดิมมันก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษใช่ไหมอันนี้แบบเหมือนเพิ่มความพิเศษเข้าไปนิดนึงนิดนึง สมมุติเป็น B แล้วกัน มันจะได้กล่องนี้มาครับ กล่องเนี่ยมันก็คือเหมือนสุ่มป่ะเป็นกล่องสุ่มอีกทีนึงก็คือสุ่มของรางวัลพวกนี้ครับมีตรงนี้ก็คือกล่องสุ่มนั่นแหละครับสุ่มพวกวัตถุดิบอันนี้เป็นของถ้าเป็นสีฟ้านี่ใช่ไหมสีฟ้านี่จะเป็นกล่องอะไรกล่องอัพอาวุธใช่ไหม แล้วถ้าเป็นสีแดงสีแดงก็จะเป็นกล่องที่ได้พวกเอาไว้อัพเงาป่ะ ถ้าได้อันนี้โอ้100เลย โอ้ดีจัง เดี๋ยวไปลองดูสีอื่นดิผมไม่มั่นใจว่า สีอื่นมันจะสีม่วง สีม่วงจะได้เป็นพวกนาฬิกาทราย หรือมีโอกาสได้100เลยโอเคนะ โอเคโอเคกล่องตังก็คงเป็นไอถ้าไอเกรดพิเศษสีทองก็คงเป็นกล่องตังนั่นแหละครับ นะตอนนี้เขาปรับตรงส่วนนี้เข้ามาให้แล้วเพื่อที่เราจะเขาเรียกว่าไงพัฒนาได้ง่ายขึ้นมานิดนึง จากของเดิมที่มันดูแบบช้าๆแบบไม่มีอะไรพิเศษตรงส่วนเนี้ยเราก็จะมันต้องมาลุ้นตรงนี้เอาอันนี้เหมือนแบบได้อันนี้ไปเลยนะโอเค ก็ที่อัปเดตมาทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีบางส่วนที่ผมข้ามไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะก็ถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดละเอียดเลยก็สามารถเข้าไปที่ Netmarble Forum ได้เลยนะครับผมก็จะมีเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมมาแหละก็ใครอยากเข้าไปอ่านก็เข้าไปอ่านได้เลยนะครับผมมันจะมีพวกปรับนิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆจริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ก็จะมีพวกไฮไลท์หลักๆก็เรื่อง พวก hunter อะไรแบบนี้ที่ทำให้ธาตุมืดมันดูโอเคขึ้นแล้วก็มีชาธาตุน้ำที่ทำให้แบบว่า แรงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็มีไฮไลท์เรื่องมณีนะที่เพิ่มเข้ามาตรงส่วนนี้ ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะในรอบนี้ ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะถ้าชอบสนใจยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบีสวัสดีครับ